เออยูเอ็นเขาเขาเห็นมาตลอดประเทศไทยไม่ได้เอาเชลยศึกสิบแปดคนไปขังคุกขังตารางที่ไหนหรือเอาไปทรมานยังไงเจ้าที่ผู้แทนสภากาชาดสากลหรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เขาก็มาเห็นแล้ว เอ โอ ที ก็มาเห็นแล้วเราก็ทำอะไรตามกฎระเบียบตามช่องทางต่างๆผมว่าเราดูแลดีมากเกินไปด้วยซ้ำไปอ้วนท้วนสมบูรณ์ ศพมันยังเหม็นอยู่ตายชายแดนไทยอยู่เลยคือวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าทหารเขมรเนี่ยไม่มีคุณค่าไม่มีอะไรต่างๆมันเหมือน ภาษาผมไม่สุภาพเหมือนหมาตายข้างถนนน่ะแล้วก็ทิ้งกันอย่างเงี้ยคือคือวันนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเราถามว่าพ่อแม่ลูกเมียเขาเนี่ยจะคิดยังไงกับคนที่หายไปทหารที่หายไปแล้วไม่กลับบ้านเนี่ยผมว่าน่าสงสารคนคนเขมรที่สูญเสียทหารในครอบครัวไปเราต้องพูดกันอย่างนี้ ประเทศไทยเป็นประเทศใหญ่เรามีกำลังกำลังทหารเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดีกว่าเขามากมันก็ธรรมดาครับรบกับประเทศเล็กประเทศเล็กมันก็ต้องร้องแรกแหกกระเชยอย่างเงี้ยว่าเราไปรังแกแต่คำถามว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมเนี่ยใครยิงใครก่อนเขารังแกเราก่อนหรือเรารังแกเขาก่อนวันนั้นเช้าวันนั้นเราคนของเราตายทันทีเจ็ดศพนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงสิบสี่คนของเราไม่ได้แต่งศพขึ้นมามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงลูกระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยังอยู่กลางทุ่งนาอีกเราเก็บกู้กันเป็นร้อยลูกมันไม่ใช่เรื่องที่เราไปแต่งได้และที่ว่านี้เนี่ยเรามีประจักษ์พยานเรามีการเก็บกู้ซึ่งชัดเจนมากข่าวทีวีก็ไปเกาะติดอยู่เราไม่ได้โกหกหลอกลวงชาวโลกแต่ถามว่าเราต้องทวงคืนแผ่นดินเราไหมผมยืนยันว่าเราต้องทวงคืนแผ่นดินของเราครับ